วันนี้ผมก็จะมาใช้ชีวิตโดยไม่มีเงินสักบาทกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็มีเงินอยู่ประมาณ 19 เยนนะ แต่ว่าก็เอาไปซื้ออะไรไม่ได้นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ถ้าเรามีเงินไม่ถึง100 เยนเนี่ย เราแทบซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ ในเกมซากุระนะ <laughs> ซื้ออาหารก็ไม่ได้นะครับ ซื้อน้ำก็ไม่ได้ ช่วงนี้ก็ยิ่งตกงานอยู่ด้วยนะครับ ชีวิตลำบากมากเลย และดูนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเดินเซเว่นกันนะครับ โอเค เซเว่นก็ไม่มีของลดราคาเลย ไอของพวกนี้ที่อยู่ในตู้นี่มันไม่มีอะไรที่ซื้อได้เลยเหรอ และพอดูเราไปซื้อจริงๆนะครับ คือแบบไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยนะ มีแค่10อย่างเองนะครับ แต่ของในร้านนี่มีเป็นร้อยอย่างนะครับ คืองงมากเลย ไม่มีมาม่าให้ซื้อจริงเหรอเนี่ย โอ้โห และนี่ก็คือของที่เรามีนะครับ ก็มีแค่ไม่กี่อย่างเอง ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกินอันนี้ประทังชีวิตไปก่อน โอเค เป็นเค้กที่เราซื้อเอาไว้นะครับ โอ้ชีวิตลำบากมากเลย มีตังค์19 เยน <laughs> แล้วก็ต้องมาปั่นจักรยานแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะ ถ้าเราใช้รถพวกนี้เราต้องแบบเติมน้ำมันอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ก็ปั่นจักรยานชิวๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวโรงเรียนแป๊บหนึ่ง สวัสดีเพื่อน โอ้โห ทุกคนก็กำลังไปเรียนกันนะครับ กำลังเร่งรีบกับชีวิต ส่วนเราก็รู้สึกลำบากกับตัวเอง <laughs> เฮ้ย เล่นสกูตเตอร์แป๊บหนึ่งได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ สกูตเตอร์ สเก็ตเตอร์ อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค right ขับนะครับ โอ้ย สุดยอดครับ แต่ผมว่ามันช้ากว่าจะปั่นจักรยานอีกนะ โอเค ผมรู้สึกว่าเวลาเราปั่นจักรยานมันก็เร็วดีนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า มา here we go เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปเรื่อยนะครับ แวะชมบรรยากาศ รู้สึกว่าเกมซากุระก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะอัปเดตวันไหนนะ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะครับ ใครรู้วันที่อัปเดตก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ Here we go นี่เรามาปั่นจักรยานเล่นกันนะครับ โอ้โห ชีวิต รู้สึกลำบากนะครับ โอ้ย เริ่มหิวนะ มา ตรงนี้ก็มีร้านขายรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินอะไรกันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวแวะร้านแป๊บหนึ่ง เพราะว่าร้านนี้มันมีของฟรีนะครับ ทำให้เรามีชีวิตรอดได้ เวลาหิวอะไรอย่างงี้นะ โอ้ ชีวิตลำบากมากเลย สวัสดีคุณพนักงาน อ่ะ ให้อันนี้เลย เขาไม่รับของจากเรานะครับ โอ้ย เสียดายมากเลยนะ โอเค ถ้าเรานั่งตรงนี้มันก็จะมีน้ำฟรีนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลย เอ้ย ผมว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ หรือว่ามี2ที่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ คือมันจะมีบางที่นะครับ ที่แบบมีอาหารฟรีให้เราอะไรอย่างงี้นะ แต่เสียดายที่มันไม่มีเค้กนะครับ มีแต่น้ำนะ แต่ก็ประทังชีวิตเราได้นะครับ โอ้โห กะว่าจะมาซื้อรถสักคันนะครับ แต่ว่าการเงินช่วงนี้ไม่ดีนะ ช่วงนี้คือแบบชีวิตแย่มากนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อรถนะ อันนี้ก็มาดูรถไว้ก่อนนะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณสำหรับน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับ ประหยัดตังค์นะ มีเงินอยู่แค่19เยนเองนะครับ โอ้โห ชีวิต โอเค มา ปั่นจักรยานไปเรื่อยครับ ไปเที่ยวฟาร์มนี่ไหม โอเค มา ผมจะไม่เอาจักรยานแล้วนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะ อุ้ย ตรงนี้เป็นที่แบบ music หรือเปล่า คอนเสิร์ตนะ โอเค มีดนตรีนะ แต่เราจะยังไม่เล่นแล้วกันนะ หรือว่าเล่นดีอะ เอาซะหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว ตังก็ไม่เสียนะครับ เล่นฟรี โอเค มา นี่กองเชียร์มาแล้วนะครับ และดูกองเชียร์นี่มันใช่คนไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วตัวดำๆแบบนี้นะครับ ผมนึกว่าผีนะ ผีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไอเทมมาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะบรรเลงกันเลยนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดครับ เอา ตีกลองซะหน่อยไหม action ตีกลอง ตีกลอง ปึ้ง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  โอ้ย ตีแรงครับ ตีแบบบ้าคลั่ง <laughs> กลองจะพังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห หาความสุขให้ชีวิตบ้างนะครับ เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้วนะ นี่ครับ โอ้โห นั่งดีดกีตาร์ โอ้โห สุดยอดเลย หมุนหมุนหมุน โอ้โห กองเชียร์ action เอาเพลงอะไรดีอะ มีเพลงรถซื้อแกงไหม รถซื้อแกงแมลงได้ยังไงอะไรเงี้ย เอาร้องเพลงร้องเพลง เอาโยกโยกสเต็ปขา โยกหัวก็มี เอา มีการชูมือ เอาโบกไม้โบกมือ โอ้ย สุดยอดครับ แล้วดูกองเชียร์นี่แบบ ดูไม่ปกติเลยนะกองเชียร์เนี่ย ไปดีกว่านะครับ หมดเวลาแล้ว action โอเคพอ ไปแล้วนะครับ <laughs> ถือว่ามาหาความสนุกแล้วกันนะครับ ความสุขระหว่างทางนะ ไปเที่ยวไหนกันต่อดี อุ้ย ผมว่าไอ้บ้านนี้มันสวยนะ มันใช่บ้านหรือเปล่า หรือว่าโรงแรมนะ อุ้ย มีที่นั่งด้วยนะครับ สุดยอดเลย มานั่งหน่อย sit down โอเค ไม่มีอะไรเลยนะครับ กะว่าจะหาอะไรกินนะ เสียดาย ตรงนี้เป็นลิฟต์เหรอ กดลิฟต์ กดลิฟต์ โอเคครับ ชั้น14 เมื่อไหร่จะไปถึงเนี่ย ช้าจังเลย ทำไมมันเดิน slow แบบนี้ <laughs> อ๋อ ชิบหายแล้ว ถึงหรือยังเนี่ย ชั้นหนึ่ง เอ้า นี่มันลิฟต์บ้าบออะไรกัน เอาแล้วทำไมแบบเราเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ย โอ้หน้าอย่างกับผีเลยนะมันเป็นบั๊กเหรอ โอเค โอ้ลิฟต์เปิดแล้วนะครับ กลับมาชั้นเดิมนะ คือเอาจริงเราต้องรอนะครับ กว่าจะถึงชั้น14นี่ถือว่านานเอาเรื่องเลย ผมขี้เกียจรอนะเมื่อกี้นะ เอาชิบหายแล้วเข้าไม่ได้ตรงนี้ ไปดีกว่านะครับ แต่ผมว่ามันก็ดูสวยดีนะ น่าจะเป็น hotel หรือเปล่า หรือว่ายังไงไม่รู้เนี่ย โอเค ฮัลโหล มีใครมาเล่นบอลปะ อยากเล่นบอลอะ คุณครู สวัสดีคุณครู นี่คุณครูกินอันนี้ไหม ใช่คุณครูหรือเปล่าเนี่ย ซาสึเกะนะครับ โอ้โห ชื่อซาสึเกะเหรอ โอ้โห I love you ฉันรักเธอนะ โอ้ย ไม่ต้องมารักเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย ไปซ้อมมวยดีกว่านะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ โอ้ย โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาซ้อมมวยกันนะครับ คือเราไม่เสียตังค์อยู่แล้วนะ โอเค นี่ คิกบ็อกซิ่ง เอาครับ เตะต่อยกระสอบ โป๊ะปะ โป๊ะปะ กระสอบปิว เตะ อ้าว เดี๋ยวผมจะมาซ้อมมวยกับคนนี้นะครับ โอเค เตรียมพร้อม แอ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 เริ่มเลย มัด โป๊ะ โป๊ะ ฉันเกลียดความเจ็บปวด เออ เกลียด เกลียดทำไมฮะ เตะ ต่อย โป๊ะ โป๊ะ เอา ฮือ ฮือ เอา เตะ เตะ ต่อย ต่อย เตะ เตะ เอาดิ เอาดิ เอ้ย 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 โอ้โห เราสู้เชิงมวยไม่ได้นะครับ เชิงมวยเขาโหดกว่านะ เอา เตะ ผมหลับเลย โอ้ย แม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าผมต้องกลับไปบ้านตัวเองนะ ไปเปลี่ยนชุด นี่เป็นชุดแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับ นักมวย โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มเหมือนเดิมนะ ชุดนักเรียนนะครับ จริงๆผมว่าชุดนักเรียนญี่ปุ่นนี่มันก็ดูสวยน่ารักดีนะครับ คือผมค่อนข้างชอบเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โห จักรยานเราไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะกลับมาอยู่ที่เดิมนะ สรุปคือมันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับ เอาเฮ้ย โอ้ย ใส่ชุดนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไปทำอะไรต่อดี โอเค โอ้ อยากซื้ออะไรกินซะหน่อย แต่ว่าซื้อไม่ได้นะครับ ตังค์มีแค่19เยน ไม่เป็นไรนะครับ เราพอยังมีของที่แบบเราซื้อมาบ้างนะครับ เป็น coffee นะ กาแฟ เฮ้ยก่อนจบคลิปนี้ผมจะไปเที่ยวหาเด็กๆสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะเด็กอยู่แถวนี้นะ หวัดดีเด็กๆมารับของที่พี่มา นี่ โอเคเราจะเป็นคนรักเด็กนะ เอานี้ไป ถึงแม้ว่าพี่จะไม่ค่อยมีตังค์แต่พี่ก็รักเด็กนะ แล้วก็อยากแบ่งปันน้องๆนะครับ โอเค เห็นน้องๆมาตรงนี้หลายวันแล้ว รู้สึกเอ็นดู กอดหน่อยกอดหน่อย โอเค ตั้งใจเรียนนะครับ นี่ I feel great แน่นอนอยู่แล้ว โอเค นี่เราเล่นเป็นเพื่อนเด็กนะ Are you kidding เฮ้ยไม่ได้เหรอ Thank you เอาก่อนหน่อยโอเคอุ้ม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสไลด์อันนี้ก่อนนะครับ นี่เล่นกับเด็กหน่อยสไลด์ลงไป โอ้ยนี่สุดยอดเลยครับ เฮ้ยโอ้ยคนนี้ตามมาต่อยเราเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมายันจบคลิปเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นๆอยากจะเล่นด้วยใช่ไหมอยากจะเล่นด้วยใช่ไหมเอา RPG ไปยิง ตู้แม่งเอ้ยไม่โดน ไม่โดนสักคนเลย โอเคยิงยิงยิงโอ้ยโอ้ยเตะต่อย เอาตีกันแล้วนะ มาดิมาดิ ก็มาดิครับโอ้ไม่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.